ครับก็
ครับ
งานระดับสถานีตำรวจนะครับทั้ง 88 สถานก็มีส่วนในการพัฒนาในระดับสถานีตำรวจ
มา ครับแล้วก็มีข้าราชการตำรวจนะครับระดับผู้นำ
เป็นผู้ที่ขับเคลื่อนนะครับยุทธศาสตร์นโยบายต่างๆของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับแล้วก็เราได้มีสำนักวิจัยและพัฒนานะครับ
ครับ ครับ เกิดขึ้นแล้ว
เกิดขึ้นแล้วนะครับผม
โดยมีทุกอาจารย์ครับ
ครับได้ตั้งเมื่อวันที่ 6 มีนาคม
ครับ
ก็คงจะทำให้การพัฒนางาน ในส่วนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลมีทิศทาง
ครับ
สนับสนุนนะครับจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกวความสงบสุขในสังคมนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็สร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชนนะครับ
ครับหลายท่านนะครับมาร่วมกันตรงนี้ที่ปรากฏอยู่ด้านหน้าของท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เท่าที่เห็นก็จะมีท่านดร.พลตำรวจโทดร.ณรงค์กุลนิเทศจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ
พื้นที่กรุงเทพมหานคร อันเป็นเมืองหลวงตำรวจจราจร และหน่วยขึ้นตรงระดับกองกำกับ2หน่วย คือกองกำกับการสวัสดิภาพเด็ก
จึงเป็นเมืองที่ดึงดูด ให้คนอพยพเข้ามาทั้งเพื่อการศึกษา
แต่ถ้าเรา ใช้ความรู้เพิ่มเข้าไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เราแรงของคนจำนวนของต่างเนี่ยมีเยอะหลายด้านนะคะอะไรอะ ที่ดินแร่การจัดการด้านการบริหารจัดการ คือเราตระหนักว่าแม้กระทั่งในหน่วยราชการเองก็ต้องการความรู้ โดยเฉพาะหน่วยที่เป็นการที่ยากมากของการนำเรื่องความรู้มาใช้ เพราะว่าความรู้ของนักวิชาการเนี่ยมักจะอยู่ในภาคทฤษฎี แล้วทฤษฎีกับปฏิบัติจากเยอะมาก จากการปฏิบัติจริง เยอะมากอะไรเนี่ยจะไล่ตามนะคะ แล้วถามว่าถ้าอย่างนั้นเราจะทำไงให้ระบบทั้งระบบเนี่ย ปัญหาใหม่ๆได้ ถ้าหากว่าความรู้เนี่ยมันไม่อยู่ที่มหาวิทยาลัย แล้วความรู้51ถึง53เนี่ยนะเราตั้งหลักจากการทำเพราะว่ามองว่าทำยังไงคุณก็เพิ่มจำนวนตำรวจมากกว่านี้ได้ยาก มันอยู่กับตำรวจนี่แหละ มันไม่ได้อยู่ในมหาวิทยาลัยทำยังไงเราจะทำให้มันเกิดกระบวนการสร้างความรู้ใหม่ขึ้นมาได้ ลักทรัพย์ โจรกรรมรถอะไรพวกนี้มันคือมันมีเยอะนะคะแต่ที่จะเดินร่วมกันไปเนี่ยใน2 ปีข้างหน้าแล้วเรา ทบทวน